เอาเลยครับก็ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะ ในวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กับเกม Bleach Soul Resonance กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งหลายๆคนในตอนนี้เนี่ยกำลังสงสัยเลยใช่ไหมครับว่าทีมที่เราทำอยู่เนี่ยหรือว่าเราปั้นอยู่เนี่ยมันโหดแล้วหรือยังนะครับผมเดี๋ยวในวันนี้ผมจะมาแนะนำในส่วนของการจัดทีม meta ในช่วง CBT นะครับว่าจะมีตัวละครตัวไหนที่น่าใช้ แล้วก็สามารถใช้ได้ในระยะยาวด้วยนะครับเป็นทีมแบบครบองค์ประกอบไปเลยนะตอนเปิดจริงเนี่ยเราจะได้ไม่พลาดแล้วก็สุ่มกาชาหาตัวละครตัวนั้นให้เจอนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง แต่ก่อนจะไปชมคลิปนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้านซีการ์ดร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับหากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเกมมือถือราคาถูก หรือเตรียมเติมเกม Bleach Soul Resonance กับทางร้านซีการ์ดเนี่ยก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปกันด้วยนะ มาเริ่มกันในส่วนของตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกเลยเนี่ยที่คิดว่าน่าจะเป็น meta แบบจ๋าๆเลยก็คืออุราฮาระ คิสึเกะที่เป็นสายสนับสนุนในการเพิ่ม critical แล้วก็ buff โจมตีให้กับทีมด้วยนะครับผม เนื่องจากว่าอุราฮาระเนี่ยมันเป็นทีมฟันอยู่แล้ว ทีมฟันตอนนี้นะครับที่ติด meta เนี่ยเพราะว่าเรามีในส่วนของตู้อิจิโกะบังไคอยู่นะครับผมแล้วระยะเวลาเนี่ยอันนี้คืออิงตาม CBT นะมีอยู่ประมาณสัก 14 หรือ 15 วันนั่นแหละตั้งแต่เกมเปิดนะครับผมถ้าตอนเปิดจริงเนี่ยไม่รู้ว่าเวลาตรงนี้จะมีการเพิ่มด้วยหรือเปล่า มันก็เลยทำให้อุราฮาระเนี่ยเป็นตัวละครที่น่าจับจ้องมาในช่วงแรกๆนะครับแล้วในส่วนของเซตการใส่เนี่ยผมใส่ในส่วนของการเพิ่มพลังชีวิตนะทำให้ตัวของมันมีเลือดที่เยอะขึ้น อันนี้ถ้าเกิดว่าใครมีการ์ดตัวละครของอุราฮาระเนี่ยก็เอามาใส่แทนได้นะครับ แต่ว่าผมยังเปิดไม่ออก แล้วก็ skill เนี่ยคืออัพเต็มหมดเลย ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าเราอัพตรงไหนไหวก็อัพไปให้หมดเลย ทั้งฝั่งของขีดจำกัดก็ยังศูนย์อยู่นะครับ เปิดตัวซ้ำไม่ได้ ตัวซ้ำเกมนี้รู้สึกเหมือนว่าเปิดไปเรื่อยๆก็เพิ่ม damage นะแต่ damage ที่สำคัญเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของตราประดับมากกว่า ตัวตราประดับเนี่ยหรือว่าตัวจิ๊กซอว์นะครับก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่ม status ตรงนี้ด้วยเห็นไหมมันจะมีบอกหมดเลยนะว่าเราเนี่ยใส่ 3 ชิ้นแล้วจะเพิ่มอะไรบ้าง เมื่อปล่อย skill ต่อสู้แล้วทั้งทีมจะได้รับ1เอฟเฟกก็คือเอฟเฟกต์ปั๊บนะครับจะเพิ่ม damage ทั้งหมดเลย 9.2% ต่อเนื่องประมาณ 25 วิเลยนะมันเพิ่ม critical ในตัวของมันเองแล้วนะครับด้วยการกด skill อ่ะแล้วยังเพิ่มในเรื่องของตัว damage เนี่ยไปอีกนะครับบอกได้คำเดียวเลยนะครับว่าค่อนข้างโหดเอาเรื่องเลยนะในส่วนของการเล่นหลักๆของอุราฮาระเนี่ยก็คือจะเน้นเรื่องของการโจมตีธรรมดาไปก่อนนะครับเพื่อให้ตัวพัดของเราเนี่ยเก็บ stack ครบ อันเนี้ยถ้าเกิดเราอยากจะได้เร็วที่สุดนะครับผมให้กดใช้ skill ที่ 1 หรือว่า skill นี้เลย skill นี้เนี่ยจะทำให้เพิ่มในส่วนของ critical เนี่ยแต่ละชั้นจะทำให้พลังของทีมเนี่ยเพิ่มขึ้น 10% ต่อเนื่อง 15 วินะครับแล้วชั้นตรงเนี้ยเก็บได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ3 stack นะแล้วยังมีในส่วนของ skill กดใช้แบบกดค้างด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการตวัดดาบมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะลอยด้วย แล้วถ้าเกิดว่าเราใช้ในส่วนของ skill ulti skill นี้นะครับผมจะเป็นการทำ damage แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย แล้วก็จะเพิ่มตรงนี้ด้วย damage critical ทั้งทีมเพิ่มขึ้น แล้วก็ stack ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น 3 เลย ก็คือเพิ่มทั้งพลังโจมตี แล้วก็เพิ่ม critical ไปด้วยนะครับวิธีการเล่นกับตัวละครตัวอื่นอย่างเบียคุยะอย่างเงี้ยนะครับพอเวลาเรากดใช้ skill ของเบียคุยะปุ๊บเราเปลี่ยนมาใช้ตัวละครอุราระเลยแล้วก็กด skill เนี้ยนะครับหลังจากนั้นใช้ skill ของเบียคุยะด้านซ้ายเนี่ยให้มันลดไปเรื่อยๆนะยิ่งเรากด skill เยอะมากเท่าไหร่ก็ยิ่งใช้ลดมากขึ้นเท่านั้นนะครับจะเป็นการ build damage ให้กับตัวหลักของเราแล้วก็ตัวอิจิโกะบังไคด้วยนะครับผมไปต่อกันในส่วนของตัวที่2นะครับตัวที่2เนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้ก็คือทางฝั่งของคุโรซากิอิจิโกะร่างบังไคนั่นเองร่างนี้เนี่ยเป็นร่างที่เราต้องเปิดในช่วงแรกอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตู้เนี่ยมาก่อนใครเพื่อนเลยในส่วนของอาวุธแล้วก็การสวมใส่เนี่ยอันนี้เราจะใส่เป็นการ์ดประจำตัวของอิจิโกะก็ได้นะครับที่ถ้าเกิดว่าเราใส่ไปแล้วเนี่ยจะเพิ่มอัตรา critical 15% แล้วก็ สร้าง damage เนี่ย 100% เลยนะครับหลังจากที่ปลดปล่อยการโจมตีอันนี้ก็ถือว่าเป็น status หลักๆของอิจิโกะด้วยเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของตาประดับหรือว่าจิ๊กซอว์เนี่ยแนะนำว่าให้ใส่เป็นเซตจันทมินผงาดนะครับอันนี้ผมได้แค่ประมาณ3ดาวพยายามจะเก็บ4ดาว5ดาวอยู่สูงสุดน่าอยู่ที่ประมาณ5ดาวนะครับถ้าเกิดเราใส่ครบเนี่ยมันก็จะมีเซตตรงนี้บอกนะครับจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี 18% แล้วทุกครั้งที่ปล่อย skill ต่อสู้เนี่ย damage ของการโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นอีก 22% แต่ว่าอยู่ได้ประมาณสัก10วินะครับตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีแล้วนะแล้วยังรวมกับตัวอุราระด้วยนะครับผมที่เพิ่มในส่วนของคิแล้วก็เพิ่มในส่วนของการโจมตีแบบเร็วมากๆเลยในส่วนของการเล่นอิจิโกะร่างนี้นะครับไม่ยากเลยอันดับแรกเลยคือเราต้องตีให้ตัวแต้มวิญญาณเนี่ย มันขึ้นไปเต็มหลอดก่อนนะครับเราจะตีแบบธรรมดาก็ได้1 2แล้วก็3นะครับพอขึ้นแสงปุ๊บแล้วก็ฟันรัวๆอย่างเงี้ยได้ damage เยอะดีนะบางคนนี่แบบตีรัวๆเลยนะครับแบบ blink ไปตีอย่างเงี้ย damage มันค่อนข้างไม่หวือหวาเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นผมผมก็แตะ1 2แล้วก็3แล้วก็ฟันรัวๆแบบนี้สร้าง damage ได้ดีเลยรวมถึง skill แรกด้วยนะครับถ้าเกิดเราอยากจะฟันรัวๆแบบเมื่อกี้เนี่ยเรากด skill แรกเนี่ยไปเลยแล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งมันก็จะเป็นการฟันรัวๆโดยที่ไม่ต้องมานั่งกด1 2 3แล้วนะครับผมและในส่วนของ ulti นะครับเวลาเรากดใช้เนี่ยมันก็จะเป็นกลายร่างเป็นหน้ากาก Hollow นะครับเพื่อไปฟันศัตรูแบบนี้แล้วก็ฟันเบิ้ลรัวๆเลยยิ่งถ้าเกิดเรากดใช้อีกทีนึงเนี่ยมันจะเป็นการระเบิด damage Hollow ทิ้งไปนะครับหลักๆการเล่นอิจิโกะเนี่ยก็มีแค่นี้นะครับไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่อยากจะให้มันเป็นตัวหลักเนี่ยก็ถือว่าเล่นด้วยสบายๆเลยครับเผลอๆจับคู่กับเบียคุยะเนี่ยยังได้เลยนะครับผมใช้เบียคุยะเปิด skill นี้ก่อนแล้วเปลี่ยนอิจิโกะมาใช้แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมเนี่ยฟันรัวๆแล้วกดเบิ้ลแล้วก็กดตัวเนี่ยอีกทีนึงนะครับส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับว่าอยากจะเล่นเป็นสายไหนถ้าเกิดใครอยากจะเล่นสายแทงทะลวงก็เอาเป็นมาราดาเมะอิคาคุโน1ไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นสายหมัดหรือว่าเน้นต่อยมากกว่าเนี่ยผมยกให้ทางฝั่งของโยรุอิจินะครับหรือว่าน้องแมวดำนั่นเองตรงนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครทางเลือกนะสำหรับคนที่อยากจะเล่นเซตนั้นโดยที่ยังไม่ครบองค์ประกอบสักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นสายฟันเนี่ยมีอยู่แค่ตัวเดียวเท่านั้นแหละครับที่จะยืนหนึ่งในตอนนี้นั่นก็คือทางฝั่งของเบียคุยะนั่นเองนะครับซึ่งผมก็ดันพลังมาค่อนข้างสูงมากๆเลยนะตอนนี้คือยังไม่ได้ปลดปล่อยเลเวลเพิ่มเติมด้วยนะครับผมเบียคุยะเนี่ยเป็นตัวละครที่ combo มันมากๆเลยนะครับอย่างอาวุธที่ผมใช้อยู่ในตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งของการ์ดประจำตัวเลย การ์ดประจำตัวเนี่ยถ้าเกิดใครมีเนี่ยมันเพิ่ม damage ได้เยอะมากเลยครับทุกครั้งที่ปล่อย skill ต่อสู้เนี่ยจะได้รับพลังงาน skill สนามรบเพิ่มเติมอีก2แต้มนะครับมันก็จะทำให้ตัวเซมบงซากุระเนี่ยสามารถปล่อยเพิ่มขึ้นได้ แล้วก็จะทำให้ตัว damage เนี่ยเพิ่มอีกประมาณ 10% ด้วย แล้วมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆจนสูงสุดเนี่ย 70% ด้วยกันนะครับในส่วนของตาประดับนะครับผมก็ใส่แบบ full option เต็มๆเลยนะยิ่งมีตัวการ์ดประจำตัวของเบียคุยะด้วยยิ่งดีใหญ่เลยนะครับถ้าเกิดว่าเบียคุยะไม่ได้อยู่ในสนามเป็นตัวแรกนะครับผมมันจะชาร์จพลังท่าไม้ตายของตนเองเนี่ยเพิ่มขึ้นไวมากๆเลยประมาณ 25% นะครับแล้ว damage skill ของสนามรบเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 50% ถ้าเกิดเราปล่อยเทนเมียวคุหรือว่า skill แรกไปนะครับผมจะต้านทานสายฟันของศัตรูด้วยนะลดลงอีกประมาณ 25% เลยทีนี้ในส่วนของเซตประดับเนี่ยถ้าครบ3ชิ้นเนี่ย damage สนามรบเนี่ยจะเพิ่มอีก 20% ด้วยแล้วก็ทุกครั้งที่ปล่อย skill หรือว่าการโจมตีปกติเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 4.5% ต่อเนื่อง 15 วิ เก็บได้สูงสุดเนี่ยประมาณ 6 ชั้นเลยนะครับ เป็นตัวละครที่น่าจะคุ้มค่ามากที่สุดแล้วในการเอาไปใช้งานนะถ้าเกิดมีตัวการ์ดครบแล้วก็ตัวจิ๊กซอว์เนี่ยครบไปด้วยนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของการเล่นกันบ้างนะครับถ้าเกิดว่าเรามีครบทั้งหมด3ตัวเนี่ยจะเล่นยังไงบ้างอันดับแรกเลยเนี่ยก็คือจะให้เบียคุยะเนี่ยใช้ skill เทนเฮียวคุอะไรของเขาไปก่อนนะแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้เลยนะครับเพราะว่า skill ของมันเนี่ยจะโจมตีใส่แบบอัตโนมัติเลยโดยที่เราไม่ต้องมานั่งรอ skill ไล่หรือว่าเอฟเฟกต์แอนิเมชันไล่จนจบนะครับผมหลังจากนั้นเราก็กด skill เนี่ยนะครับทำการโจมตีเข้าไปแล้วก็ blink ไปฟันเราต้องกด skill ด้านซ้ายด้วยเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดเราโจมตีไปแล้วนะอย่างเช่นอิจิโกะเนี่ยมี skill ที่ blink เยอะเนี่ยกดไปเลยนะครับรัวๆเลยเนี่ยแบบนี้นะครับผมจะทำให้ศัตรูเนี่ยโดน skill ของเบียคุยะเพิ่มไปด้วยยิ่งถ้าเกิดว่าเรากดไปเรื่อยๆนะครับวนไปวนไปแบบนี้จนมันครบถึงกำหนดที่กดได้แล้วเนี่ยมันจะทำการเปลี่ยนเป็น skill แบบนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเรียกเบียคุยะออกมาฟันได้แล้วก็ตวัดดาบปิดท้ายอีกทีหนึ่งเพื่อเป็นการ test damage ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ใช้ skill แรกเห็นไหมพอเวลาเราทำ combo ครบเซตปุ๊บเนี่ย skill แรกจะวนกลับมาทันทีเลยแล้วก็ใช้ต่อมันก็จะเพิ่มมาประมาณ 5-6 หลอดเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนไปตัวอื่นแล้วก็ combo ต่อครับกดตัวเนี้ยลดไปเรื่อยๆเลยยิ่งถ้าเป็นอิจิโกะนะผมบอกเลยว่า skill เสริมแบบกดใช้อย่างเงี้ยมันมีเยอะมากๆเลยนะครับผมเลยทำให้เราเนี่ยกด skill ดาบของเบคุยะได้มากขึ้นแป๊บเดียวเห็นไหมครับ ulti มาแล้วประมาณ 2-3 เซตเอง damage ที่ทำได้จะเยอะมากๆหรือเราจะเปลี่ยนเป็นตัวอุราฮาระมาเพื่อ build damage ในส่วนของการเพิ่ม critical แล้วก็การเพิ่มพลังโจมตีก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ